สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างและหน้าที่ของเซลล์ ภาระงานของนักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จชมคลิปวิดีโอ ทำบันทึกความรู้เป็น Mind Mapping
สวัสดีครับ วันนี้คุณครูจิรวัตรก็มาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้คุณครูมีของเล่นชิ้นหนึ่งมาพูดคุยกับนักเรียน ของเล่นชิ้นนั้นคืออะไร มันคือเจ้าสิ่งนี้นั่นเองครับ ใช่แล้วครับ ของสิ่งนี้คือรถยนต์ตัวต่อ แล้วรถยนต์ตัวต่อของเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับบทเรียนของเราอย่างไร นักเรียนต้องคอยติดตามนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนของเรา เรามาดูรายละเอียดของรถยนต์ตัวต่อใกล้ๆกันก่อนดีกว่าครับ ให้นักเรียนลองสังเกตรถยนต์ตัวต่อของเรานะครับ ว่ารถยนต์ตัวต่อของเรามีลักษณะอย่างไรบ้าง เป็นไงกันบ้างครับ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรกันบ้าง จากที่ครูสังเกตเนี่ยครูสังเกตได้ว่าพบส่วนประกอบชิ้นเล็กๆหลายชิ้นมากเลย บางชิ้นมีลักษณะรูปร่างลักษณะเหมือนกัน บางชิ้นมีรูปร่างลักษณะต่างกัน และบางชิ้นมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันแต่มีสีต่างกัน ถ้าเปรียบรถยนต์ตัวต่อกับมนุษย์ของเราเนี่ยนักเรียนคิดว่าส่วนประกอบชิ้นเล็กๆเหล่านี้เนี่ยจะเปรียบได้กับอะไรครับ เอาละครับ นักเรียนตอบอะไรกันบ้าง ถ้าเกิดให้คุณครูเปรียบเทียบ รถยนต์ตัวต่อประกอบด้วยชิ้นส่วนชิ้นเล็กๆ มนุษย์ของเราก็ประกอบด้วยชิ้นส่วนชิ้นเล็กๆเหมือนกัน นั่นคือเซลล์ นั่นแสดงว่าชิ้นส่วนชิ้นเล็กๆของรถยนต์ตัวต่อ เปรียบเสมือนกับเซลล์ของมนุษย์นั่นเอง ถ้าเปรียบได้กับเซลล์ แล้วทำไมถึงมีรูปร่างลักษณะที่หลากหลาย ทำไมถึงมีหลายสี นักเรียนสงสัยกันไหมครับ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วนะครับว่ามนุษย์รวมไปถึงพืชและสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ มีเซลล์หลายเซลล์ทำงานร่วมกันเป็นระบบของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบหายใจ ระบบไหลเวียนเลือด ระบบย่อยอาหาร อวัยวะในระบบต่างๆเหล่านี้ล้วนมีเซลล์เป็นหน่วยพื้นฐาน แล้วหน่วยพื้นฐานของแต่ละอวัยวะก็มีเซลล์แตกต่างกัน บางอวัยวะเกิดจากการทำงานร่วมกันของเซลล์หลายๆเซลล์ ที่มีรูปร่างลักษณะเหมาะสมกับหน้าที่นั้นๆ ตัวอย่างของเซลล์สัตว์ เช่น เซลล์ประสาท ส่วนใหญ่มีเส้นใยประสาทเป็นแขนงยาว เพื่อนำกระแสประสาทไปยังเซลล์อื่นๆที่ไกลออกไปได้ เซลล์เม็ดเลือดแดงมีรูปร่างกลมแบน ตรงกลางเซลล์ทั้งสองด้านเว้าเข้าหากัน เพราะไม่มีนิวเคลียส จึงช่วยเพิ่มพื้นที่ในการลำเลียงออกซิเจน และทำให้เคลื่อนที่ในหลอดเลือดได้ง่าย เซลล์สุดท้ายเซลล์อสุจิ มีหางที่ช่วยเคลื่อนที่ไปหาเซลล์ไข่ได้ ส่วนในตัวอย่างของเซลล์พืช เช่น เซลล์ขนราก ซึ่งเป็นเซลล์ผิวของรากพืชที่มีผนังเซลล์และเยื่อหุ้มเซลล์ยื่นยาวออกมาเป็นหลอด คล้ายขนเส้นเล็กๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดน้ำและแร่ธาตุ เซลล์ในเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำมีลักษณะเป็นท่อกลวงยาว เพื่อใช้ในการลำเลียงน้ำจากรากไปส่วนต่างๆของพืช เซลล์สุดท้าย เซลล์คุม มีรูปร่างคล้ายเม็ดถั่วหรือรูปไต มีผนังเซลล์หนาบางไม่เท่ากัน มีคลอโรพลาสต์ เซลล์คุมทำหน้าที่ในการเปิดปิดปากใบ เพื่อช่วยควบคุมการคายน้ำ จะเห็นได้ว่าทั้งพืชและสัตว์มีเซลล์หลายชนิด เซลล์แต่ละชนิดล้วนมีรูปร่างที่เหมาะสมกับหน้าที่นั้นๆ
ขอบคุณสสวทและครูจิรวัฒน์คำแก้ว ให้นักเรียนทำงานและส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามนี้ ทำแบบทดสอบหลังเรียนทาง Google Form ผ่านลิงก์ที่อยู่ในไลน์กลุ่มม.1 ปี 64 สวัสดีครับนักเรียนโปรดติดตามเรียนเรื่องต่อไป ตัวอย่างการทำ Mind Mapping นะครับนักเรียน